สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาบอกความลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับทุกคนชาวเกม Sakura นะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าเป็นความลับได้หรือเปล่า อาจจะเป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะคะ คือเราก็จะใส่ชุดอ่าชุดรถใช่ไหม ก็คือชุดซ่อมรถนั่นเองนะคะ หรือว่าชุดอู่รถนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะขับรถนะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่ามันจะมีปุ่ม Repair Shop ขึ้นมานะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะคะ มันใช้ทำอะไรก็คือถ้าเรานะคะขับรถชนแบบว่าขับรถให้มันเสียหายหรือว่ามันพังเนี่ย คือเราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อเป็นการซ่อมแซมได้เลยนะคะ เราก็จะขับรถก่อนนะคะทุกคน เออ เราก็แบบว่าจำลองว่าเรากำลังขับรถแล้วแบบรถเรากำลังพังอยู่นะคะ เอาตอนนี้ชนชาวบ้านไปทีนึงนะคะ โอเค แล้วก็จะขับรถแบบนี้นะคะ ทีนี้ทุกคนก็กดปุ่ม Repair Shop ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอกดปุ่ม Repair Shop เนี่ย มันก็จะวาร์ปมาที่โชว์รูมรถนั่นเองค่ะ แล้วก็รถเรานะคะก็จะกลับมาเป็นรถที่สู่สภาพเดิมปกติเลยค่ะทุกคน คือตอนแรกรถเราพังยับเยินใช่ไหม ดูตอนนี้คือแบบว่ากลับมาเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อเป็นการที่แบบว่าเผื่อทุกคนไม่แน่ใจนะคะ เราจะทำอีกรอบหนึ่งก็คือเราจะไปเอารถที่อยู่ตรงปราสาทมานั่นเองนะคะ หรือว่าราชวังนั่นเองนะคะ มาเราก็จะไปเอารถคันสีขาวมาเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็สามารถซ่อมรถได้นะคะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันได้ทุกชุดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นชุดที่แบบว่าเป็นชุดของโชว์รูมรถเขาอยู่แล้วนะคะ เราก็ลองมาเล่นกันดูนะคะ อันนี้ก็กำลังขับรถไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะขับรถแบบว่าตีลังกาอะไรแบบนี้นะคะ โอ้โห รถจะพังแล้วเนี่ย เราจะให้ดูนะคะว่าเออไม่ว่ารถเรายับเยินแค่ไหนเราก็สามารถซ่อมได้นะคะ แล้วก็เลยบอกว่าไม่มีไม่มีการเสียเงินด้วยนะคะ เห็นไหมโอเค ตอนนี้รถเราบินไปแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห บินแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ก็จะประมาณนี้รถเราก็จะพังแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ กดปุ่ม Repair Shop ได้เลย นี่ค่ะทุกคน พอกดปุ่มมันก็จะวาร์ปมาที่โชว์รูมรถแล้วรถเราค่อยๆแบบว่ากลับมาสู่สภาพปกติเหมือนเดิมแถมเงินไม่ลดด้วยนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นวิธีการดีๆ หรือว่าเทคนิคดีๆที่จะบอกทุกคนนั่นเองนะคะ มันไม่ใช่เทคนิคหรอกทุกคนมันเป็นสิ่งที่เกมเขากำหนดมาให้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะลองทำกับตัวผู้ชายดูบ้างนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้ใส่ชุดซ่อมรถแล้วนะคะ ทุกคนลองขับดู นี่เลยสังเกตง่ายๆเลยคือมันจะไม่มีปุ่ม Repair Shop ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำได้แค่ชุดโชว์รูมรถนั่นเองนะคะ ทุกคน ไม่แน่ใจว่าได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงหรือเปล่านะคะ ก็นี่ก็คงจะเป็นคลิปดีๆที่จะแบบว่าเปิดให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย